Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เป็นคุณซันที่มาขอร้องถล่มดาว ซึ่งในเพลงแรกน่าเสียดายที่เขาไม่สามารถร้องถล่มดาวได้สำเร็จ แต่ก่อนจะไปแข่งร้องเพลงในรอบที่ 2 เราไปคุยเรื่องธุรกิจร้านหมูสะเต๊ะของเขากันก่อนค่ะ
พอออกจากงานปุ๊บก็กลับมาเรียนหนังสือ พอจะมีเงินอยู่บ้างครับ ก็ มาเริ่มโรงเรียนใหม่ตั้งแต่ม.1 เลยครับ มาเรียนกศน.พอจบม.6 ปุ๊บก็เข้ามหาลัย ด้วยความที่แบบเราไม่มีเงินนะครับ เลยแบบคิดทำธุรกิจ ลงทุนก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะครับ ตอนนั้นก็มาทำขนมปังไส้ทะลักครับ แต่พอขายมาได้สักปีนึงอะครับ เหมือนกับว่าทำแล้วเราไม่เห็นเงิน ทั้งที่แบบเฮ้ยมันขายดีอยู่นะ ก็เลยคุยกันกับเพื่อน2คนว่าเราเปลี่ยนไหม เพื่อนก็เลยบอกว่าเรามาลองขายหมูสะเต๊ะกันไหม ผมก็เลยไปศึกษาข้อมูลทั้งในเว็บไซต์ทั้งใน YouTube อะไรเงี้ยครับ เข้าไปดูแล้วก็เอามาปรับปรุงจนกลายเป็นสูตรของเราเอง ก็ตัดสินใจลงทุนขายตลาดเช้าวันแรกเนี่ย
300 ไม้ขายได้ไหม
ขายชั่วโมงหนึ่งครับ หมดเกลี้ยง
ขายต่อมาเรื่อยนะปัจจุบันขายวันละกี่ไม้
ตอนนี้คือคงได้อยู่ที่วันละ 1,000 ไม้ครับ เพราะว่า ถ้าเกินไปกว่านี้เราก็จะไม่มีเวลาเรียนด้วยครับใช่ครับ
แล้วพอเรียนพอมีเงินเรียนเลยไหม
มีครับ มีเงินเรียน
นี่
มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน
ไม้เท่าไหร่
ไม้ละ7 บาทครับแต่ว่าขายเป็นชุดนะครับ
ไม้ละ 7ขายเป็นชุดไม้ละ7 บาทเนี่ยขายเป็นชุดวันละ
ครับผม
7,000 นะคุณ
ครับ
เอาวันนี้เห็นบอกเอาหมูเต๊ะเข้ามาให้ลองชิมกันด้วยครับอ้าวมา
ครับ
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้พี่
ดาว
ดีใจอะไร
คืออย่างนี้เขาเอามาให้กรรมการกับพิธีกร พี่ดาวกินไม่ได้ อันนี้คือสูตรเราเลย
ใช่ครับ
พี่ลองเลยนะ
หนูอะเป็นเซียนหมูสะเต๊ะนะ
นุ่ม
ถ้าหนูบอกอร่อยคืออร่อยนะถ้าพี่บอกไม่อร่อยคือไม่อร่อยพี่พูดตรงๆนะซัน โอ้โห ไม่ต้องจิ้มก็ได้อ่ะคุณพ่อคะหมูสะเต๊ะไม่ได้ทำง่ายๆนะ
ไม่ใช่ครับทำให้อร่อยทำยากครับ
โอ้ซันเก่งมากเลยอ่ะซันเป็นคนที่มีเสน่ห์ปลายจวักอ่ะ
อร่อยอร่อย
เฮ้ยอร่อยจริงไม่ได้อร่อยมาก
นี่ขนาดเย็นอาอากาศดีถูกต้องตาม
ไม่ได้เอาใจ
สูตรของ
คือสูตรเนี้ยครับ เวลาเคี่ยวอะครับ เราจะไม่มีแป้งไม่มีส่วนผสมของขนมปัง แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ผมไม่ทานผงชูรสผมไม่ใส่ไม่ได้ใส่เลยครับ
ไปซื้อได้ที่ไหนบอกผู้ชมหน่อย
ครับผมก็สามารถไปซื้อได้ที่ตลาดท่าทรายครับอยู่หลังมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับซึ่งผมจะเปิดขายตั้งแต่ตอน6โมงเช้าถึง9โมงเช้าแล้วก็ขายตั้งแต่5โมงครึ่งถึง3ทุ่มครับผมถ้าไปไม่ถูกก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ทางเพจดูโอหมูสะเต๊ะครับผม
อ้าวฝากไว้เลยครับวันนี้มานอกจากมาร้องเพลงแข่งเพลงกับเราแล้วยังฝากหมูสะเต๊ะดูโอของเขาไว้ด้วยนะครับขยันมากและเป็นเด็กที่น่าให้การสนับสนุนนะครับเรียนด้วยทำงานด้วยอย่างเงี้ยชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบมากเลยอ้าวมาถึงการแข่งขันของเราในรอบที่2ดีกว่าเพลงต่อไปจะร้องเพลงอะไรลูก
ครับผม คนแบกรักครับ
โอ้ พวกคุณเลือกแต่ละเพลง
อ้าวฝั่งนู้นส่งใครมาแข่ง
เอาเลยครับหัวหน้าทีมหัวหน้า
ผมก็ได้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 
อาจารย์ผมสบประมาทไม่ได้สบประมาทไม่ได้คนนี้
แฟร์ ดาวร้องเพลงอะไร
รักหนีที่เซเว่นครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นมาฟังคุณดาวก่อนรักหนีที่เซเว่นครับ
ความรักของพี่เกิดที่เซเว่นอีเลเว่นโอ้แม่เนื้อเย็นจงเห็นใจพี่
กลับมาอีกครั้งกับการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งแบบไม่ต้องออกไปไหน แข่งอยู่บ้านก็ได้ มีรางวัลให้ 30,000 บาท ถ้าอยากรู้ว่าประกวดไง เข้ามาดูใน Facebook Master Key TV 3 อยู่บ้านอัดคลิปร้องเพลง ก็มีโอกาสลุ้นเงินรางวัล